อืม
อุ้ยเท่มากอะตัวใหญ่มาก
น้องชอบหนอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
น้องแรงมากนะ
อุ้ย ขนลุกอะป๊าป๊า
โอ้ my god
เฮ้ย ไอ้วาตัวอะไรเนี่ย
ไอ้วะนี่อะไร
ออกไปด้วยคนจ้า
โอ้ my god
โอ้ยเราเดิน
เดี๋ยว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 
กลัว
เราเดินได้ไหม
เดี๋ยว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 
อุ้ย โอ้ยอย่าแย่งกัน
เอาให้ครบทุกตัวนะ ให้ตัวที่มีแผลด้วยเพราะตัวที่มีแผลมันต้องรักษา
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ สวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉานรามอินทรานะคะ
โอ้ในกรุงเทพเลยนะ
ใช่ในกรุงเทพเดินทางสะดวก เข้าชมฟรีด้วยนะที่เนี่ย
เหรอ
ใช่แต่ว่าจะเปิดเขาเปิดกี่โมงนะ
เข้าไปดู สิบโมงถึงห้าโมงเย็น
สิบโมงถึงห้าโมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์โอ้โห
วิ่งเข้ามามา
เข้ามาเจอนกเลยค่ะ เนาะ เฮ้มาดู
ตัวอะไรคะวะ
ตัวอะไร นกร้องไงคะ หรอแล้วร้องไงอีกจิ๊บจิ๊บดิ หึ นกแก้วตัวใหญ่มากเลย อันนี้คือนกแก้วไหมคะ
มาคอใช่
มาคออู้ในนู้นมีเป็ด เป็ดเทศ ป้อนอาหารสัตว์
ทำบุญกี่บาทก็ได้แล้วก็รับอาหาร อะไรอ่ะ
<laughs> นอนนอน มาข้างบนลูก <laughs> นี่ลูก
มาอันนี้ได้ไหม
น้องรอนานแล้ว
อันนี้อยู่ต้องออกแรงอยู่อันนี้อ่ะนี่ลูกโอเค
หนอนหนอนก็กลัว
<laughs> หนอนก็กลัวลิงก็ยัง
เอ้ย เอ้า
น้องเป็นพันธุ์ skinhead ด้วย
น่ารักเนอะ <laughs> ตัวอะไรคะเอวา
หัว skinhead
ตัวอะไรนะ
ลิงกระรอก
มันร้องยังไงอะลิงอะ ยัก
ลิงน้องเจี๊ยบ โอ
เจี๊ยก้
เจี๊ยบเลยเหรอ
แล้วเอวาร้องไงคะ เย้เย้
<laughs> โอเคไปกันต่อ
มันขนลุกอะตรงอาหารสัตว์อะป๊าป๊า ตรงนี้คืออะไรอะ
นี่แหละ
มีนกค่ะ
นก
ใช่ไหนอ้ำป้อนนก
โอ้นี่ อันนี้เป็นอีกพันหนึ่งนกกินไหม
กินนก
ไหนดูอาหารเราดิ
อาหารเรามันมันน่าขนลุกนิดนึงค่ะ
โอ้
จี๊บ
อืม
เต็มเต็มเลยอ่ะ
มาเร็วเจ้านก เอา
ทำไมมองฉันอย่างนั้นอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ เฮ้ย
ดูหนอนดิป๊าป๊า
เฮ้ย
หลับเหรอ
จะกินแล้วเหรอ เออมันหลับ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวตาปือ
มันหลับอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปเถอะอย่าไปกวนน้องน้องหลับค่ะ
เฮ้ยหนอนอ่ะ
ประมาณน้องหลับ
น้องหลับเฉยเลยค่ะ
น้องหลับใส่ค่ะ
อ๋อ
นี่อะไร
อันนี้อะไรอ๋อมันงู
ฮะ
งูนี่เห็นไหมมันอยู่ข้างในน่ะเห็นสีขาวๆป่ะ
ไหนอ่ะ เผือกเหรอ
อันนั้นน่าจะงูเผือกอันนี้ก็มีงูนี่
อุ้ยเออใช่ค่ะ
ฝั่งเนี้ย
เฮ้ยแต่น้องอยู่แต่ข้างในเนาะ
ใช่มันน่าจะเย็นนะ
เฮ้ยมาม่า
หืม
เดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ
นกอ่ะอันนี้น่าจะเป็นลูกนก
นี่เหรอ อยู่กี่ตัว
เยอะมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว นกเจ็ดตัวเลยเอวา นกร้องไงคะ จี๊บมีนกเยอะมากเลยเนาะ นี่ออกมาก็เจอนก
เกิดต่อ
<laughs> อืมอันนี้ก็นกค่ะ
อันนี้อันนี้มันมีนกแก้วลิงเน็ต
ลิงเน็กอู้
นกแก้วโนรีหัวดำนกแก้วเรนโบว์
เห็นข้างในไหม
ไหน
<laughs> จิ้งจก
เฮ้ยอะไรนก ขออาศัยด้วย
ใช่ที่นี่มีนกเยอะมากเลย
เฮ้ยมันสีเหลืองอ่ะแล้ว
สวยมากเลยอะ
สวยมาก
ดูตรงคอน้องนี่จะเป็นเส้นสีแดงด้วยนะ
ใส่สร้อยคอ อุ้ยมีมีข้างบนด้วย
เอามีข้างบนเหรอแต่ว่าเราไม่เห็น มันไกลอ่ะแต่สีเหลืองนี่สีชัดมาก
ใช่นี่มาดูฝั่งนี้สินกแก้วเหมือนกันค่ะนก blue and gold macaw นกแก้วเหมือนกัน จี๊บเฮ้ยมา
เฮ้ยนี่สวยเนาะ
ใช่อันนี้
กินอะไร
กินกินได้นกกินหนอนได้ทุกชนิดเอ้ย
นกจิก
หนอนกินนกเอ้ยไม่ใช่
สัตว์กินหนอน
นก
หนอน
เออเออเออสัตว์แบบหลายตัวกินหนอนได้
อันนี้เหรอแล้ววางได้ไหม
เอาวางไว้ดีกว่าเพราะตัวใหญ่ อืม
เฮ้ยเหมือนไอ้ตัวนี้ด้วยดิ
เออวางไหน
<laughs> ตัวนู้นด้วยตัวนู้นด้วย
ฮะพูดอะไรนะ
มันพูดด้วยเหรอ
อืม
อุ้ยเท่มากอะตัวใหญ่มาก
น้องชอบหนอน
เหมือนดูดูดูหนอนดิ้นที่ปาก
<laughs> อุ้ยมันใช้มือจับ
โอ้โอ้จะไม่โดน
กำลังคิดอยู่ว่าหนอนมันจะหลุดออกจากปากไหม
บอง
<laughs> นี่เอวาหมาม่าเคยเห็นนกตัวเนี้ยใน ติ๊กต็อก อ่ะมันพูดได้
จริงเหรอ
ใช่อะไรเกเกรสักอย่างอ่ะ พันอ่ะ
จิ้งจกค่ะ
ไหนจิ้งจก
<laughs> บินเมื่อกี้
ไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
ไหนอ่ะอ่ะอ่ะป้อนป้อนหนอนน้องหน่อย
ได้เลยน้อง กินไหมกลัว
อุ้ยแต่ว่าตัวนั้นอ่ะ
เอ้ย
เอาวางไว้ให้น้องดิ
อะไรอ่ะ เอาเอาวางวางมันนี้อ่ะ
ตัวนี้มันมันทำหล่นไงมันเลยตามมา
เอ้า
ตัวนั้นเหมือนอิ่มเลย
เขาไม่กินอ่ะอ้ำ
เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
อ้ำกลัวตัวอะไร
เนี่ย
กลัวตัวนี้ กลัวตัวนี้
กินให้ดีอย่าหล่นนะ เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้เนี่ยทำท่าเนี่ยหลุดออกจากปาก
กินไหมเนี่ยลูก พยายามเอาลิ้นดันเข้าไปโอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
กว่าจะได้
เอวานั่นตัวอะไร แมว จริงเหรอ
แมว
แมวแมวร้องไงคะ แมว น่ารักจังเลย มีสองตัว แมว เอวาชอบไหมคะ เอวาชอบแมวไหม
ตัวหลับปุ๋ยอุ้ยดิ้น
เจ้าหมอ <laughs> นอนอย่างชิลเลย
ผมน้องแบบดูนุ่มมากเลย
ว้าว
เบงเบงเกอร์
มีกอ
เบงกอล อันนี้เขาติดไว้ว่าปลาไหลสามสีค่ะว้ายขนลุก
กบหรือเปล่า
เอ้ย
เอ้ย
กบ
ปลาไหลไหน
นี่เห็นไหมอยู่ข้างล่างเหรอป้า
เอ้า แล้วข้างบนอ่ะ
กบ <laughs> ใช่
อันนี้คือปลาไหลเหรอ
ปลาไหลสาม
ปลาไหลสามสี
นู่นน่ะแล้วตัวนู้นน่ะยาวๆเนี่ยใช่ไหมน่ะใช่หรือเปล่าน่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละสามสี
อ๋อ อ๋อนี่ไงน้องอยู่นี่
สีน้อง
ผมมองยากอยู่นะอย่างเนียนเลยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย ขนลุกอะข้างล่างไก่แจ้
อุ้ย
ไก่แจ้หายไปแล้ว
<laughs> น้องไม่อยู่
ตัวนี้เหมือนงูเลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้ดีกว่า
อะไรอ่ะ นกคุ้มสี
นกคุ้มสีเอ้ยเหมือนในตัวที่อยู่ในนั้นเยอะๆเลยอ่ะหมอมา
เหมือนอุ้ย จ๋าลูก อืมอืมอืมเอวานี่ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยอีกัวน่า
กิ้ง เอออีกัวน่า
อีว่าเคยจับปะ
อุ้ยอุ๊ย เอวาเคยจิ้มจิ้มไหม ไม่เอา
หมามาจิ้มไหม
<laughs> ไม่เอา
หมามาก็ไม่จิ้มเหรอ
<laughs> มามาก็ไม่เอาเลยดูนกสิตัวเล็กน่ารักมาก
เฮ้ยอันนี้น่ารักเนาะ
ใช่แต่ว่าไม่รู้ว่านกอะไรอ่ะไม่มีป้าย ซีบาฟินนก zebra finch
เหรอ
ใช่
ตัวเล็กเนาะ
เหมือนที่นี่จะเป็นแบบสัตว์แปลกๆแล้วก็เหมือนเป็นเหมือนเหมือนเขารับสัตว์มาเลี้ยงด้วยปะ
เชื่อว่าพี่ผ่านเส้นนี้มาแบบ หลายรอบมากเป็นปีๆยังไม่รู้เลยมีตรงนี้
ปลา cardinal tetra
โอ้ เฮ้ยเหมือนเรื่องแสงเลยอ่ะมา
ตอนกลางคืนมันจะเรืองแสงหรือเปล่านะ <laughs> เป็นเส้นๆเลยอ่ะ
ตรงข้างล่าง
อันนี้อะไรอะมะนี่อะไรอ่ะ
อีวาดูดิ
เฮ้ยแมว
เฮ้ยตัวอะไรคะ แมวแมว แมวน่ารักจัง ไว้ดูมันนอนกันดิวางคางไว้ด้วยกันเลย <laughs> น่ารักเนาะ
ชอบไหมคะลูกแมว อันนี้หันมายิ้มหน่อย
อ่ะยิ้มยิ้มให้ป๊าหน่อยเอ๊ะ
ยิ้มมันเอ้ยโอเคลูกไป กันต่อ
อืม อุ๊ย
นี่อะไรอ่ะ
ตุ๊กแกเขียวยักษ์มาดากัสการ์ค่ะ
ก็คือตุ๊กแกมาดากัสการ์เหรอ
เหมือน ใช่อุ้ยมีตัวที่ห้อยหัวลงมาด้วย เอ้ย เห็นปะ <laughs> มีสองตัวนะ
แต่เดี๋ยวเขาบอกว่าเขียวยักษ์ด้วยนะ
อุ้ยมันขยับแล้ว
หลัง หลังบ้านเรา
เฮ้ยป๊าป๊า
ยักษ์กว่านี้อีกนะมะ
น้องกินอันนี้ป่ะ
เออกินกินอ้ำลองป้อนสิ ลองให้หนอนเขาสิ
เฮ้ยแต่แต่น้องก็ดูสีสวยอยู่นะ
เฮ้ยมาแล้วมา
น้องกินไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
น้องแรงมากนะ
เฮ้ย ขนลุกอ่ะป๊าป๊า
สีน้องสดมากนะ
ใช่ แต่คือมันมันก็ดู น่ารักกว่าตุ๊กแกปกติแหละ
มีสองตัวค่ะไม่เหงา
เป็นเพื่อนกัน
นี่อะไรอ่ะ
นี่ อันนี้เหมือนเหมือนกิ้ง
เฮ้ย
เอ้ยกิ้งแกะ
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
<laughs>
ไม่ทำอะไรอ่ะ
เออป้ายอยู่ไหนอ่ะ
กินอะไรกินหนอนหรือเปล่า
มันตอนนี้มันกำลัง <laughs> มันสู้กับผักอยู่นั่นน่ะ
มันสู้อะไรอยู่
หรือว่าไม่หรือว่าเขา ติดฟันหรือเปล่า
หรอ
มันเอาไม่ออกเหรอ
แต่เราไหนลอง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 ป้อนเขาดิ
มันจะเห็นไหมนะ
มันจะเข้ารูไหมอ่ะ
เออ
ไม่เข้าอ่ะ
อุ้ย หรือมันไม่ได้พยายามกินเมื่อกี้มันพยายามสะบัดออก
มีป่ะ มาคะนี้ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้มีนกหลายตัวเลยค่ะ พี่ต้องดูตัวนี้
เฮ้ยเราเรามาทายกันไหมเมื่อกี้พี่เห็นแบบมันมีตัวอะไรบ้างอ่ะ
<laughs> ดูหัวดิ ไก่จุก นกหงส์หยก แล้วก็นกแก้วฟอร์พัส
โอ้ ไอ้นี่ไก่จุกแน่นอน
ไก่จุกเหรอ
ดูหัวดิ
แล้วนกหงส์หยกล่ะตัวไหน
คำว่าหยกก็ต้องสีเขียว
สวยๆเหรอ อ๋อเหรอ
พี่ว่าหยกไงก็ต้องเขียวอุ้ยแต่มีเขียวเยอะเหมือนกันนะนี่พี่ชอบตัวนี้มากเลยอ่ะเนาะ
น่ารักเนอะปากมันส้มมากเลย
นี่หรือเปล่าอยาก อยากอยากเลี้ยงตัวเนี้ย ดูหายหน่อยดิมันชื่อตัวอะไรอ่ะ
โอ้
อันนี้หรือเปล่าขาวๆคือนกหงส์หรือเปล่า
ตัวนั้นไง นกที่อยู่ในอันนั้นน่ะ
นั่นแหละแต่ก็เขาไม่ได้ติดบอกว่าตัวอะไร
ตัวเดียวกับที่อยู่ในกรงอันนั้นน่ะ
ฮะ
ตัวเดียวกับอยู่ที่อยู่ในกรงอันนั้นที่เราเดินผ่านมา
ใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร
เอ้าเขาเขียนอยู่
ใช่เหรอ
<laughs> เมื่อกี้เราก็พูดกันอยู่นะ นกซีบ้าฟิน
เหรอ
เออ
ซีบ้า
ซีบ้าฟิน
ซีบ้ามาลายนะ
ใช่ แต่ว่ามันเป็นสีขาว
โอ้
เฮ้ยตัวเนี้ยมีจุดจุดจุดตรงคอด้วยอ่ะ
เออเหมือนใส่สร้อยเลย
ว้า
คือตู้นี้ใหญ่มากนะ
ใช่ ที่นี่มีนกเยอะ
ดูดินี้ป่ะเนี่ย หงโยกอ่ะ
หืม มันมันมีนกแก้วด้วยนะคะ
เออว่ะแล้วนี่อาจจะเป็นนกแก้วเหมือนนกแก้วที่สุดแล้ว
ลายนั้นอาจจะเป็นหงส์หยกก็ได้
นี่นกแก้วฟอร์มัส
เรามาตรงนี้ดีกว่าให้อ้ำ
ฟอร์ฟอร์พัสดิมันมา
ให้อ้ำป้อนหนอน นกแก้ว
ไหนอ่ะ
ไว้เบลลี่คี
อุ้ยตัวนี้หน้าอย่างเท่ มันใส่หน้ากากเลย อุ้ย
<laughs> กินเลยเจ้านก
ตัวนี้หัวโตนะ เอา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 อุ้ยเออมันต้องอย่างนี้ดิใช้มือจับ
เอ้ยเอ้ยต่อสู้ต่อสู้ อุ้ย ตัวบนด้วยอ่ะตัวบนด้วย อืม
เอ้าพี่ตัวเหรอตาเป๋วมากเลย ตาสวยอ่ะ
ตัวนี้สวยเนาะสีแบบว่า
นก แก้ว white belly kid
อันนี้อะไรโอ้โห
โอ้ my god
ใหญ่
Oh my god
เอวาตัวอะไรเนี่ย
พี่ว่านี่อะไร นี่ตัวอะไรคะลูก บอกป้าดิ นี่ตัวอะไร งู งูใช่ไหม
งูหลาม ไก่
ไม่ใช่ อันนั้นน่ะอาหารมัน งูหลามทอง
งูหลามทองใหญ่มาก
ใหญ่มากไหม
ใหญ่มาก
มันตกใจ เรื่อยๆครับทุกคนดูนะครับ ประมาณใหญ่ใหญ่เท่าขาพี่เลยอะ
ใหญ่มาก ใหญ่เท่าขาหนูเลย ใหญ่ แต่ขาหนูใหญ่กว่า
เฮ้ยไม่ไม่ไม่งูงูใหญ่กว่า ดูจ้า
ดูตรงนี้ดีกว่าเอวานี่ตัวอะไร ตัวไก่ หน้าตาย
นี่
นี่
นี่มานี่ตัวอะไรคะ กระต่ายแหมที่อย่างเงี้ยพูดเลยนะ
แต่ว่าจับไม่ได้นะคะได้ดูเฉยๆนะ
กระต่ายเขากินของเขามีหญ้าเขาแล้วนี่เออกระต่ายชอบกินหญ้าเนี่ย
อุ๊ยเอวา อันนั้นอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยอ้ำป้อน
ก้นไก่เหรอ
ไก่ใช่ไก่กิน
แต่ทำไมมาอยู่ตรงนี้
เฮ้ยดูดูหน้าอกอย่างอย่างกระเพื่อมเลย
เออเออ อุ้ยมีสองตัว มีอีกตัวหนึ่งด้วยเห็นป่ะข้างหลัง
นี่ไง เขากินหนอน อ้ำป้อนหน่อย
อีกตัวอ้าว
อ้าวจะเห็นไหมนะอ้าว
เออขอโทษ
ขอโทษเนี่ยครับ
เอ้ามีสามตัว
สามตัวแต่ตัวนี้กินหมดเลย
สามตัว เออก็อ้ำอ่ะอ้ำอยู่ข้างหลัง
ตัวแรก โอเค
เออ
ว้าว
ใจ
จิ้งเหลนลิ้นสีน้ำเงินอุ้ยทำไมตัวใหญ่จังอ่ะ
ดีนะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
นก
อะไร
นก
กลัว
นก หือ
จ๋าเหรอ อืม
โวยวายเวอร์
โวยวายอ้ำออกไปให้หน่อย
เผื่อเขาจะอารมณ์เย็นขึ้น อุ๊ยมันมองเราแล้ว
ระวังนี่แล้วกันนะกลัว เออ ดูเขามองนี่ เขามองเหมือนเขาจะพุ่งมา
เฮ้ย
มาเดี๋ยวนี้เร็ว
จิ้งเหลนตอบ
นี่เลย
กลัว
มา คอนสนิก
Corn snake
งูเหรอ
งูเหรอ
นี่ไง
ไหนอะ corn เป็นสีอะไรอะ
สีส้ม
ไหนอะ
หลังไม้ค่ะเนี่ยที่ที่ดูในกล้องดิ
อ๋อมันแอบอยู่เหรอ
ใช่ ส่วนตัวนี้งูหลามบอลเหมือนไอตัวข้างนอกอะแต่ว่าอันนี้มันออกมา
งูหลาม บอล
ใหญ่นะ
นก นกเป็นอะไร
จิ้งเหลนลิ้นสีน้ำเงิน
จิ้งเหลนวายน่ากลัว ตรงนี้เป็นโซนงูนะเนี่ยงูเหลือม ขนลุกอ่ะป๊าป๊า
งูเหลือมทองเอ้าไม่มีทองงูเหลือมเฉย โอ้ยดูสีดิ
งูเหลือม
นี่ก็งูเหลือมเหรออีกพันหนึ่งเหรอ
ใช่
เห็นตาเขาว่าตาเขาแบบดำปีเลยนะ
ตากลมดำมากหูงูเห่า
อะไรเหรอ โอ้ยอันนั้นน่ะของ โหด
อุ้ยนี่เขามีอันนี้ด้วยเนี่ยฟักไข่งูอ่ะ
โอ้ my god
เป็น แบบว่าอบอบอ่ะ
ใช่ส่วนตัวนู้นก็มี
มีปลากาโอ้โหกระโหลกจระเข้
กระโหลกจระเข้
โว้
อันนี้นี่แคระออกมา
เม่นแคระ อ๋อเม่นแคระนอนอยู่ในบ้าน
น้องแอบ น้องแอบค่ะ
ป้าป้าดูตรงนี้ซะก่อน
ไหนครับ
เอ้ป้าตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรคะ
นี่คือตัวอะไร กาบ กาบตัวตัวอะไรเป็ดเป็ดร้องไง
จับ
อ๋อน้องกินอาหารเม็ด
ในอาหารเม็ดที่หล่นอยู่
ที่นี่ที่นี่ก็เหมือนว่าเนี่ยก็มีแบบสัตว์ที่ปล่อยอยู่ข้างนอกด้วยนะหมามา
ใช่
แต่ถ้าเป็นนกเขาต้องล่ามเอาไว้ไม่นั้นมันไปไกล
บินหมด
เหมือนคล้ายๆว่าได้ยินว่าเขาก็แบบช่วยเหลือสัตว์ที่แบบพลัดหลงด้วยปะ
ใช่เหมือนพลัดหลงหรือว่าสัตว์บางตัวเนี่ยมันแบบสวยๆงามใช่ไหมแต่ว่าเจ้าของ
หลงมาเออหาไม่เจอ
เจ้าของเออหลงมาบ้าง
นอกจากจะมีคนตามหา
ไม่ปออ้าวนี่ไงเต่าหง แต่ว่าหนูเคยอ่านมาไม่รู้ว่าอ่านมาถูกหรือเปล่านะ บางทีเจ้าของเขาก็แบบเลี้ยงไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
อืมงูเห่า
เขาก็รับเลี้ยง
อันนั้นเห่าไทยอันนี้เห่าเฉย
แต่เห่าไทยน่ากลัวนะสีดำมึ่มเลย
ใช่
ข้างล่างเป็นงูเหลือม
อันนี้อะ งูเหลือม ที่นี่งูเยอะเหมือนกันนะ
ละลาย
เฮ้ยคิดมากอันนี้ล่ะ veiled chameleon
Veiled chameleon คือตัวอะไรเอ่ย
กิ้งก่าแน่นอนเลย
อู้นู่นไง
กิ้งก่าอุ้ย
กิ้งก่าแบบหน้าตาแปลกมาก
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ ดูดูตัวมันแปลกๆมา
พี่ลองดูงูหลาม
ขนาดเหรอ
ดูสิ
แต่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  ใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มากงูหลาม
แต่ตัวสีขาวหลามทอง
อ๋อหรือว่างูหลามคือแบบขนาดใหญ่
ป่ะมา
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่ดูดิตัวเล็กๆหลากสีเลยอ่ะ
น้องฟินนกฟินเจ็ดสี
แต่ว่าในตัวมีเจ็ดสีเหรอ
นกฟินอ่ะ อาจจะนกฟินอ่ะเหมือนนกสีขาวที่ป๊าบอกว่าน่ารักจำได้ไหมหรือว่านกฟินจะเป็นเป็นพันธุ์เล็กๆหรือเปล่า
อืม ตัวเขาเล็กแค่จิ๋วเดียวอ่ะหมามะ
เว้ย ใช่ตัวเล็กน่ารักอ่ะ ไอ
อ้ำป้อนเขาหน่อย
อันนี้นกแก้ว blackhead kite
แบ็คเฮด
blackhead blackhead จริงดูดิหัวดำ
หัวดำของจริง
อีกตัวด้วยอีกตัวกินด้วย
กินเลยลูก ดูคุณยกขา
ขามันเริ่มขยับ
โอ้โหตัวนี้ จับฉีกเลยอ่ะ
กินรุนแรงจัง
อุ้ยมันสะบัดด้วย
เออ
โคตรโหด ตรงนี้ก็จะเป็นกบค่ะ
นี่อะไรคะ ไหนอ่ะอุ้ยนี่ไง
<laughs> ตัวอ้วนมาก แต่ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรอ่ะ
โอ้ นี่นี่นี่มามา
กบอาร์เจนตินา
โอ้มันล้มโอเคผมตั้งให้แล้ว
<laughs> กบอาร์เจนตินา
อันนี้ล่ะคะ
ปลาปอมปะดัว
แบบไปดูพูดเร็วๆ
ปลาปอมปะดัว
พูดเร็วๆ
ปอมปะดัว <laughs>
เรานโยบาย
ป่า
พอจากด้านในใช่ไหมก็จะออกมามีโซนด้านนอก
คนด้านนอกเหรอ
เป็นอะไรอ่ะ นกเหรอ
นกอุ้ย ตรงนั้นเข้าไปข้างในได้ด้วยนะ
นี่อะไรอ่ะ ม้าตัวนี้นกตาสีแดงอ่ะ
อืม ไม่รู้นกอะไร เราลงไปข้างในกันไหม
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ฮะนี่เหรอ
เนี่ย ใช่
พี่อ้ำ
อ้ามเหรอ
อุ้ยพี่อ้ำมีหนอน
<laughs> เห็นไหม
เชิญชมด้านใน
แสดงว่าต้องมีนกไหม เขาถึงเอาโซ่กั้นอย่างนี้ ขอไปด้วยคนจ้า
โอ้ my god
โอ้ย เราเดิน
เดี๋ยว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 
เราเดินได้ไหม
เดี๋ยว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  มาม่า
โอ้
มาม่า
มันมาหามันมาหาอ้าม
โอ้ ว้าย
โอ้ เดี๋ยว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 
อ้ำว้าย
ไอ้ฝั่งนู้น
อย่าโยนนี่เอาไปให้มัน
ยังไงอะ
แม่
กลัว
เฮ้ยหัวอย่างเท่เลยอ่ะหัวเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
หัวตั้งมาก
แบบหอยอ่ะ หรือไม่ก็เม่นอ่ะเนาะ
ใช่หัวตั้ง เอ้า มีเต่าอยู่ข้างนอก
เอ้า เดี๋ยว
เจ้า
อันนี้ตัวจริงไหมเนี่ย
เต่า เออ ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
ถ้าตัวจริงอะ
วิ่งอะตัวจริง
เอ้ย ตก พัดลมมาอยู่บนหัว
แล้วแหวงไปหมดแล้วอุ้ย อันนี้คือนกกระเรียนหงอนผู้ หงอนผู้ก็คือหัวเป็นผู้ผู้
เดี๋ยวดูดูดูนี่ คอเขาอะเห็นป่ะมันจะ
เต่าเต่า
ใช่
มีนี่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นก็
เต่า
มัน
มีเต่า
มันตัวใหญ่แล้วก็ดูสวยมากเลยนะ
นกกระเรียนอะมาเมื่อกี้มันกลางปีกแล้วแบบ ไอ้นี่เลยอะใหญ่ยาวมาก
ใหญ่มากตอนกลางปีก
สวยเนาะดูที่ขนขนเหมือนทาสีเลยอะแบบวาดรูปอะ
ใช่สวยมาก เอ๊ะ พูดถึงฉันหรือเปล่า
ย่ามให้อาหารเขาหน่อยดิ
เออ
หา
เออโยนโยนให้เขาหน่อย
ตัวนี้ตัวนี้
บ้าละ
ให้ตัวนี้บ้าง
อ่าอ่าอ่า อ่า
โอ
อืม้ เอ๊ะเอ๊ะ
เออ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหน นี่ไงล่ะ
ป๊าป๊าให้บ้าง อุ้ย
แรงมาก
<laughs> มันตัวใหญ่อ่ะ
อะไร
<laughs> ตอนมันกลางปีกแบบใหญ่มาก
เราอย่าไปรบกวนน้องดีกว่า
ไปกันเถอะ
ไปกันดีกว่าแต่ที่นี่แบบใกล้ชิดเนาะ
มาก
ตั้งแต่เราไปสวนสัตว์เราไม่เคยเจอนกตัวนี้เลย
นี่เป็นครั้งแรกเลยไม่เคยเจอนกกระเรียน
เออ
หงอนผู้มาก่อนเลยมันดูเป็นสัตว์แปลกอยู่นะ
แล้วแล้วนกกระเรียนอื่นก็ไม่เจอเออใช่ แล้วเขาไม่ได้มีแค่สองตัวนี้เขามีอยู่ข้างใน
เขามีอยู่ข้างในเต็มเลยแต่ว่าสองตัวนี้ออกมาได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
<laughs>
หรือว่ามีแบบหนึ่งเขาแยกเป็นคู่
ก็อาจจะ
ไป
ไป
บ๊ายบาย
อุ้ยเต่าแปลกๆ
อะไรอ่ะ
<laughs> กิ้งก่า <laughs> มันแอบอยู่
อีกัวน่าเหรอ
เออใช่อีกัวน่า
เฮ้ยอันนี้เต่าเหลือง
เต่าเต่าเหลืองเหรอ
น่าจะเต่าเหลืองใช่โอ้โหที่เนี่ยเขาใช้พื้นที่จำกัดแบบคุ้มมากอ่ะทุกอนูเลย
ใช่ ทุกพื้นที่
แล้วเดี๋ยว <laughs> พี่อาม อามไปโดนเขาดิ อีกัวน่า
มาแอบอยู่ตรงนี้
แอบอยู่มุมเลยอ่ะ
<laughs>
ไปกันต่อ
ไปกันต่อเลย
มาหา
เนาะ
ฮะ
เฮ้ย
ทำไมเรามองเป็นนกแต่ว่าเขาเขียนว่าไก่นาวะ
ไก่นาเอ๊ะใช่เหรอ
เขาเรียกว่าไก่นาคุ้มสีแต่เรามองเป็นนกเนาะ
ไก่นา เมื่อกี้หนูจะอ่านว่า
ว่า
คุมะสี
<laughs> เป็นคนยังไงเนี่ย
เนาะ
เฮ้ยมามา
อุ้ยเมียแคทเอวา
meerkat เฮ้ยเอา meerkat เขาเป็นแผลด้วยดิ เขาแปะสติ๊กไออะไรปะ
เอวา เขาทำจมูกมาอุ้ยไม่ใช่อ๋อเขาเป็นแผลเขาอาจจะกัดกันนะ
เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยน่ารักจังอ่ะเป่าพัดลมให้
เดี๋ยวไปนึงไม่ใช่พัตเตอร์ใช่ปะ
เป็นแผลค่ะ
แผลเปิดเลยเหรอ
อ่ะเป่าพัดลมให้ เฮ้ยเขายืนน่ารักเนาะ
พี่อ้ำป้อนเขาหน่อย
อุ้ย มาให้มาให้เลย
โอ้ยโอ้ย
เอาตรงนี้เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้
เอาฝั่งนี้ให้เขา
อุ้ย โอ้ยอย่าแย่งกัน
เอาให้ครบทุกตัวนะ ให้ตัวที่มีแผลด้วยเพราะตัวที่มีแผลมันต้องรักษา แผลเนี่ย
โอ้กินเลย
กินกินหน่อยว้าย
ว้าว
ให้ตัวที่มีแผลหน่อยสงสารเขา
ไม่เศร้าอ่ะ
เออ
โอเค
เอวะเมียแคท
เมียแคทพูดจิ อืมไม่พูด
ไม่รู้หรอก
ไม่พูดไม่บอกหรอก
ฉันไม่รู้หรอก เฮ้ยน่ารักเนาะแต่เร็วมากเนาะพวกเนี้ย
มันวิ่งเร็วมาก
ไปกันต่อ
มา
บายอ้าวบายแล้วโอเคบายบายค่ะลูก
บาย ไหนบายบายที่ จุ๊บ
มา
เนี่ย
โอเค เขาก็น่ารักอยู่บาย
อีกัวน่าเหรอ
อะไรคะ
จระเข้
อีกัวน่าค่ะ อ๋อนี่ตัวใหญ่มากเลยป้าสีเขียว
โอ้ my god เอ้ย
หน้าแบบอย่างอย่างโหดอะ
อันนี้ใหญ่จริง
หน้าแบบอุ้ยเขาขยับ
มาอันนี้ใหญ่จริง
เหมือนไดโนเสาร์เลยนี่
นอนยาวไปเลยอ่ะ โอ้
อ้ำบอกว่าตรงนู้นมีอีก
มีอะไรอ่ะ
อีกัวน่า
เหรอ
ใช่ ตัวใหญ่กว่าตัวนู้นอีกนู่น
ไหน
เมื่อกี้สีเขียวเลยจ้าฉันสีส้มจ้ะมาม้าอยู่ฝั่งนู้น
ว้าว
แล้ว
เอ๊ะเขาติดป้าย
นี่ให้ทุกคนทายว่าอันนี้คือจระเข้จริงหรือจระเข้ปลอม
เขาเขียนว่ามันคือจระเข้ขนาดเล็กที่สุดในโลก
แต่มันก็ดูหัวเล็กอยู่นะ
ไคแมนแคระ
ดูหัวเล็กอยู่ค่ะมาม้ามีสามตัว
สามตัวเอ้าเหมือนเหมือนหุ่นเลยค่ะ
เออ โอ้ย ทุกคนต้องแบบว่ามาช่วยกันแล้วก็เหมือนบริจาคเนาะ
ใช่เพราะว่าที่เนี่ย
แล้วก็ดูแลแบบทั่วถึงเลยนะ
ที่นี่เขาไม่คิดค่าเข้าด้วยเข้าฟรี
โอ้ใช่ เขาไม่คิดค่าเข้าเลยซึ่งมันแบบ แล้วดูตัวนี้ต้องกินเยอะแค่ไหน
ขยับไม่ไหวแล้วอะ
ตัวนี้ต้องกินเยอะมากเอ้า นกพิราบฟรีสไตล์ค่ะ
<laughs>
นกพิราบฟรีสไตล์
แวะแวะมาเที่ยวค่ะ
ไปกันต่อ
ไปกันเลยเอ๊ะอันนี้นกคือ
มีตัวไหนครับมา
<laughs> ไม่ใช่เนอะ
นกพิราบไม่อยากกิน อาหารเนี่ย
แอบกินอาหาร นี่ตรงนี้ลงมา
อุ้ยมีแมวอีกแล้วอ่ะแมววิ
อุ๊ยแมววิเชียรมาศ อุ๊ยป๊าป๊า
ฮะ
อ่ามันคือตัวเงินตัวทองอะค่ะจุดเหลืองออสเตรเลีย
เราต้องได้ตัวเงินตัวทอง
<laughs> นี่ตัวเงินตัวทองดีกว่า
เออ เที่ยจุดเหลืองออสเตรเลีย
<laughs>
มาไกลด้วย
มาจากออสเตรเลีย
เฮ้ยนี่ไงไอตัวลิง skinhead
ลิง เอวาตัวอะไรเนี่ยดูดิ
ลิงกระรอกลูกป๊าป๊าจำได้เนาะใช่ไหมป๊า
ลิงกระรอก
ลิงกระรอกปะ
ใช่ใช่
ย่ำให้เขาหมดเลย
อุ้ยสามตัวเลย
ตกใจอ่ะ
อุ้ยเขาขี่คอกันอุ้ยเขา
น้องยิง
โอ้ของตาฉันแล้วเอ้ยตัวตัวล่างยังไม่ได้เลยอ้าว
แย่ง เขา
ตัวล่างเหรอเอาตัวล่างโอเค
เอาตัวล่างด้วย
ใครได้เนี่ยไม่ทัน
หัวเท่มากเนาะ
อืม น่ารักอะขนมันน่าจะนุ่มนะ
มันแอบกินฮะ
โอ้ เยอะเนาะ
อ้าว
อ้าว
ที่นี่มีนกเยอะมากเลยแล้วก็ไม่เสียค่าเข้า มาได้มาช่วยกันแล้วก็บริจาคให้เขาดีกว่าเพราะว่าเขาก็เหมือนเลี้ยงสัตว์ให้แบบ
ช่วยเหลือนะแต่ว่าเขาใช้
ช่วยเหลือสัตว์ใช่
ใช้พื้นที่แบบว่าคุ้มมาก
จำกัดมากเลยเพราะว่าทุกส่วนของที่นี่คือมีสัตว์
ใช่
แทบหลายทุกชนิด
ใครจะไปรู้ว่าในกรุงเทพพื้นที่นิดเดียวเหมือนบ้านหลังนึงอ่ะแต่ว่า มีสัตว์อยู่เยอะมากมาดูมาดูรามอินทรานะ
ใช่ รามอินทรา
ใช่ ไปวันนี้หมดแล้ว
ไป จบแล้วค่ะเอวาบ๊ายบายเร็ว ฝากกด like กด subscribe ให้น้องวาด้วยนะ
เย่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 จุ๊บไปบ้านหน่อย
เย่เย่